นี่กดเงินบ่
นี่ก็ ถึง
น้ำตกยังเอา
น้ำตกตาดกวงสีครับ อยู่หลวงพระบางนะครับ เป็นจุดเช็คอิน ของ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้บรรยากาศรอบๆแต่อันนี้มันบ่แม่นไอ้
น้ำห้วย
ตรงไอ้นี่ไหลลงมาจากน้ำตกน้ำตกแท้ๆมันอีกอยู่อีกหม่องหนึงครับ เป็นข้างบน พามาเบิ่งรอบๆนะครับ บรรยากาศ จุดเช็คอินน้ำตกตาดกวงสี นักท่องเที่ยวก็หลายครับรถทัวร์ก็มากับทัวร์ มีร้านค้าร้านขาย แอมป์ซี่มาทัวร์ ทัวร์ยังไง ฮะ มันแข็งโปกว่ะ
ชิมตัวดาวบอ บอเป็นแห้งปีฮอนบอตัวดาว
ชิมเลยนะ
เดี๋ยวชิมได้เลยจ้าแก้ความดันเบาหวานค่ะ แกะกินได้เลยแกะแล้วกินได้เลยค่ะ
น่ากินได้เลย ก็แข็งนะเป็นแต่แข็งเลย
แก้ความดันเบาหวานค่ะ
ยังได้แม่
ผู้เล็กถึงแล้วมา จอกละเท่าไหร่
อันนี้เป็นจอกครึ่งจอกครึ่งละถุงละ100อันนั้นถุง200ถ้าถุง200หนูแถมถุงเล็กให้ อันนี้ถุงละ100
หัวเท่าไหร่
ตัวนี้น่ะสามหัวสาวค่ะ สามหัว40 บาท
มันบ่แม่งบอก
บ่เป็น
เพราะฉะนั้นเป็นอันนี้
ให้เอาไม่ตัว
นี่มันเป็นนั่นแหละ
หาลูกหนึ่ง หาลูกหนึ่ง
มีแวะซื้อ กล้วยปิ้งมันปิ้งครับ อันนี้เป็นถั่วอินคา
ตัวใหญ่จะบ่ได้ ตัวใหญ่บ่ได้
บ่ได้
ตัวใหญ่จะ10,000ตัวน้อยเอาสามหัว10สามหัวสาว เอาอีกตัวหนึ่งตัวที่สาวค่ะ
นี่
บ่เด้คนละคนดิ
นี่ก็ รอนะครับรอโชเฟอร์ ขึ้นมาขับ พาไปที่น้ำตกนะครับ บรรยากาศรอบๆครับอันนี้เป็นรถ แคดดี้รถกอล์ฟ
ยาวมาจิ้มมายาว ไม่รู้ ลองดูก่อนจะได้พูดตัว ลองดูไหมจะได้รู้
ตรงนี้ก็เป็น ตลาดจุดซื้อนะครับ ซื้อขายของฝากนะครับ แล้วก็จุดกินข้าว แล้วก็ก่อนที่จะลงไป ตรงน้ำตกนะครับ พาไปดู
นี่ไงตู้นะ
ไก่ย่าง ตัวละเท่าไหร่คะไก่ย่างนะ
เออ ตัวใหญ่ไปเลยแม่ จัดตัวเบิ่มๆ เขาสวนกวาง เขาสวนกวางมาเลย
ปิ้งให้มันสุกเด้อ
ไก่จักตัว
ใหญ่
เอาเดี๋ยวซุ่มสุกแล้วก็อุ่นกันเลยตัว อันนี้มันเห็ดยังนี่ เห็ดยัง เห็ดไข่บ่
เห็ดปวก
แม่นอยู่บ่
เห็ดปวกแกงก็มี อันนี้แต่มันแห้ง
โอ้ ใส่แม่ ใส่ ใส่
ยำบ่ขาด ปิ้งเห็ดปวกมายำบ่ขาด
เอ้ย มา
บ่ อันแกงมันแต่อันเป็นดอกบาน
อันนี้ใส่หยังนี่
เออ เอาอยู่แกงเห็ดปวก
ไส้หมู อันนี้เป็นไส้อั่ว
อ๋อ ใส่หมู เอาใส่หมูด้วย
แกงเห็ดปวก แกงหน่อไม้
กินลองมันก็น่าเป็น
เอาจะเพื่อแกงเห็ด
เอาใส่หมูนำ
สองถ้วย
ยังมีเห็ดปวกเหลืออยู่
นี่เด้ ปิ้งแล้ว
ปิ้ง
เอาจักจานอ่ะ ไส้อ่อนสองอ่ะ
เอาไส้อ่อนสองก็ได้
ได้
มันสิยำได้
อันนี้ปิ้งแล้วบ่
เก็บแข้ว เขาสิแกง
อย่าไปตัดสินใจแทนคนอื่น
อย่าเว้า ใส่
นอน้ำอะไร
หมดแล้วได้หมดยามแล้วได้มีแต่
โอ้ เฮ็ดหยังนั่น พระเอก เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดเรือ มันคือสิลอยได้ เจ้าเฮ็ดเรือน้อยบ่น่ะ
เรือไฟ
เรือไฟ เฮ็ดเรือไฟบ่ เจ้าบ่ได้โทรศัพท์เล่นบ่ มีโทรศัพท์เล่นอยู่บ่ บ่มี เล่นเรือไฟ
ซื้อเครื่อง
ฮะ
มีแต่บ่ได้ซื้อเครื่อง
อยู่ ป.ใดแล้ว อยู่ ป.6 แล้ว
ป.5
ป.5
ป.4
บ่ โอ้
อันนี้อยู่ ม.7
หึ
ม่อน ม.7 เนาะ
นี่กำลังขึ้นไป น้ำตกนะครับ กำลังขึ้นไปน้ำตก น้ำตกตาดกวงสีนะครับ
นั่งกิ่ง
นี่
สวัสดีเอาดิ
แม่ค้า ตัวน้อย สับปะรด นี่ก็ กำลังเดินขึ้นไปดูน้ำตกนะครับ
ถ้าอนามัยเป็นวันราคารักษาความสะอาดเป็นเนาะ
นี่ก็ ค่อนข้างที่จะชันนะครับ
โนนอยากไม่โนน
โอ้ เมื่อยอยู่ด้วยนี่ นั่งไก่อยู่ด้วยเมื่อยอยู่ด้วยนี่
ไม่ความดันขึ้น
เมียอันไหนเขาก็เป็นห่วงพี่นะแล้วเขาเป็นห่วงเราแล้วพี่ขึ้นมาสิพี่
ก็เดินขึ้นมาจากข้างล่างก็ คิดว่าน่าจะเกือบ กิโลหนึ่งนะครับ จะถึง บรรยากาศก็เย็นสบายนะร่มรื่นดี นี่ก็ถึงแล้วนะครับ
ตรงนี้น้ำเยอะน้ำน่าจะขุด
ถึง น้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินขึ้นไปดู เดี๋ยวพา ขึ้นไปดูครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง จุดที่น้ำตก ไหลลงนะครับ เป็นละอองน้ำ เดี๋ยวพามาดู ตรงน้ำตกนะครับ มาเบิ่งความสวยงาม ของ นี่เป็น บรรยากาศนะครับเป็นน้ำตกนะครับ
ว่า ใช่ใช่ตรงนั้นสวยกว่าเพราะว่ามันน่าตรง
นี่มองในไทยได้
ถ่ายเลยดิ ถ่ายรูปก่อนดิ
ไม่มีคนเล่น ให้คนโผล่มาก่อนคนเล่นโผล่กำลังไปเปลี่ยนเสื้อจะเล่นก่อนเพื่อนเลย
นี่ก็ เสร็จจากเล่นน้ำตกแล้วก็พากัน ไปกินข้าวนะครับ ไปรับประทานอาหารเที่ยง อยู่ตรงลานจอดรถ ที่หม่องที่เดินขึ้นมานะครับ บรรยากาศจะเย็นสบายนะครับผม สบายน้ำก็เย็น
ต้องการเปิดรับสมัครพนักงานมาหมายว่าสมัครผู้เรียนครับ
โอ้ยพนักงานการตลาดเนี่ยมาแล้ว นี่ก็มาเบิ่ง
ลาวเที่ยวลาว
ปางช้างนะครับ
อันว่าลาวเที่ยวลาวเห็นไหม
มาเบิ่งปางช้าง นี่ เจ้ากำลังปรับปรุง สถานที่ นี่ก็พามาเบิง สร้างครับ เอาน้องให้กินด้วยหน่อยนะ
น้องเอาสตอให้ช้างด้วยสิ
ให้กินด้วยหน่อยเร็ว
เปล่าเขาไม่ให้กินนะ
นี่ไง
อย่าให้อาหารไม่ได้ เสียเสีย เขาห้ามให้อาหาร
สั่งได้ไหมสั่งได้
โอ้ น่าหักอยู่นะ เอเชีย
นี่ไงให้อาหารนี่เอามาซื้อกล้วยนี่
น้องมาซื้อกล้วยนี่มาซื้อกล้วย
นี่มาซื้อของเขาเลยของเรากลัวมันของเสีย
นี่ก็มี
อยากใหญ่อีกเนาะ
ที่ซื้อกล้วย
กล้วยเนี่ยอยากเลยเหรอ
ให้อาหารน้องช้าง
3 บาท ฮะ
จักเสีย
ไม่เข้าใจ ตาละ50,000 สาสิบกันเลยโอ้สาคือกระตามันวะ โอ้กระสาสิบสิบยังมาที่นี่ล่ะ บ่จะเสียสาตัวไหน สาจะเกียบ
เท่าไหร่ก็ขายหน่อยล่ะเรียกสั่ง
สาสิบ 50โอ้ย50กีบ50 50,000 ได้สักกระซ่าน ได้สักกระซ่านนี่ เจ้า
กินอีกอันนึงอ่ะ
ก็ให้ตัวน้อน
นี่ ไปดูน้องที่มองเราอยู่แรกๆไป
ให้ตัวนู้นด้วยนะเออตัวแรกนู่นน่ะ
เอา นกก็ไม่แย่งกัน นกก็แย่งกัน
กินเร็วซะด้วย
โอ้กินเร็วเลยไปเคี้ยวเลยเนาะ
อันอีกสองตัวนั้นไว้ให้ด้วยนะเอาไว้ให้สองตัวนั้นนะ
แบ่งเพื่อนบ้างนะแบ่งเพื่อนบ้าง
เอา ย้ายไปย้ายไป
แบ่งเพื่อนบ้างแบ่งเพื่อนบ้าง ไม่ สู้กระได แบ่งเพื่อนด้วยแบ่งเพื่อนด้วย
พาไปตัวนั้นนะ นั่นตัวสุดท้ายนะ
ห้ามกินตัวเดียว ไม่ มันจะไม่ได้กิน
ตัวอ้วนอยู่ดิตัวใหญ่อยู่ดิ
ว่าตายตก เอาไหมลูกเอาไหม แกว่ากลม
ฮะ
เนี่ย
เต็งอยู่อ่ะ
โอ้ยพอช้างมันก็เอาไม่ได้ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้ว นี่บรรยากาศ ภายใน ปางช้างนะครับ ของหลวงพระบางนะครับ ขี่ได้นะครับ นักท่องเที่ยว อยากจะขี่ช้างหรือว่าอยากจะให้อาหารนะครับ ซื้อกล้วย ฟักทองให้อาหารช้างนะครับ
อันคันตรงอันปางที่ว่าอยู่ลำปางนะคะแม่น้อยๆ
นี้ก็ถึง ฟาร์มนะครับ ฟาร์มควายนะครับเดี๋ยวแวะซื้อ ไอติมนะครับ ที่ทำจากนมควายนะครับ บัฟฟาโลไอศครีมนะครับ เป็น
ไปเอาบะพร้าวนะ เอาข้าวกัน
อันนี้ก็จะมีรส ginger ก็เป็นน่าจะเป็นขิงนะครับ แวะซื้อไอติมนะครับที่ทำจากควายนะครับไอ้ทำจากนมควายนะครับ เป็นไอศครีม